สวัสดีครับโตโต้นะครับก็วันนี้นะฮะเราเดินทางจากกทมนะครับไม่ใช่วันนี้สิต้องบอกว่าทริปนี้นะครับเราจะเดินทางจากกทมนะครับขึ้นไปที่เชียงรายกันนะครับก็เป็นทริปแบบเร่งด่วนนะครับไหนๆก็ไปละก็เลย มาทำรีวิวอีกเช่นเคยนะครับก็มีบางท่านก็ยังอยากรู้อยู่ก็เลยอ่ะไหนๆก็ไปละออกเดินทางละก็เลยจัดให้สักหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเส้นทางกรุงเทพเชียงรายเนี่ยเรายังไม่ได้รีวิวกันเลยนะครับเราออกเดินทางจากกรุงเทพมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตากนะครับก็แวะนี่ฮะปั๊มปตทนะครับซื้อกาแฟกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับก็เมื่อวานมาแวะที่บ้านนะครับที่จังหวัดกำแพงนะครับก็ถ้าพูดถึงอัตราสิ้นเปลืองนะก็อยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเราเดินทางกันสองคนนะครับกับความเร็วเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามบ้างนะครับก็ค่อนข้างจะรีบหน่อยนะครับตอนนี้นะฮะแวะรับผู้โดยสารเพิ่มเติมไปอีกสองท่านนะครับตอนนี้นะครับรถของเรามีผู้โดยสารสี่ท่านนะครับเป็นตามสภาพการใช้งานจริงเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อถึงปลายทางแล้วเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้นะฮะได้ซื้อกาแฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางต่อนะครับก็เดี๋ยวมาดูอัตราสิ้นเปลืองนะตรงนี้แล้วกันเพราะว่าเราออกมาจาก ที่กำแพงแล้ว อัตราสิ้นเปลืองรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ห้าร้อยสิบกิโลเมตรนะครับกับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเพราะว่า จากกำแพงมาตากเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำความเร็วพอสมควรนะครับจากนี้ไปถึงเชียงรายก็น่าจะอยู่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าโลจุดหมายปลายทางของเรานะครับแต่ว่าเราจะแวะที่จุดแรกเลยแล้วกันก็คือวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับก็แวะสักการะสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าไหนๆก็ผ่านแล้วนะครับแวะเข้าไปหน่อยเดียวจากเกาะคาเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็ออกเดินทางต่อส่วนจะแวะตรงไหนต่ออีกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเรื่องเวลาก่อนนะครับเพราะว่าเวลาค่อนข้างจะมีจำกัดนะครับโอเค พักนานละเสียเวลาเดินทางเนาะไปกันต่อดีกว่า วันนี้อ่าวันนี้มีแมวมาด้วยนะเช่นเคย อ่าทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดแวะแรกนะครับจุดจอดแรกของทริปนี้แล้วนะครับอ่าน่าจะคาดเดาไม่ยากเนาะเห็นรถมาอย่างนี้ก็ที่ลำปางนะครับแต่ว่าสถานที่ตรงนี้คือวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับนี่เลยวัดพระธาตุลำปางหลวงก็อย่างที่บอกนะฮะว่าเราจะมาแวะสักการะอาองค์พระธาตุลำปางหลวงกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะเดินทางต่อนะครับไปยังเชียงรายนะครับนะฮะมีรถม้านะครับอยู่ด้านหน้าเลยของวัดนะครับเผื่อใครอยากนั่งนะครับก็มาใช้บริการได้นะครับ โอเคครับผม ไปกันต่อนะฮะไปดูว่า ด้านในวัดพระธาตุลำปางหลวงมีอะไรบ้างนะครับหลักๆเราก็จะมา สักการะองค์พระธาตุนะครับแล้วก็ค่อยเดินทางต่อส่วนอัตราสิ้นเปลืองยังไม่ได้สรุปเนาะยังยังยังไม่ได้บอกเลยว่าขับมาถึงนี่แล้วเป็นไงบ้างนะฮะมาถึงก็ ขึ้นไปชมองค์พระธาตุกันก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกที ก็หลังจากที่เรากราบสักการะองค์พระธาตุลำปางหลวงแล้วนะครับแต่ว่าที่นี่ยังมีไฮไลท์อยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือเงาในโบสถ์ที่อยู่ด้านหลังนี่นะครับซึ่งเราจะสามารถเห็นภาพสะท้อนนะฮะผ่านประตูไปได้เลยแต่ว่าตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่แต่ว่าจริงแล้วเขาให้เราเข้าไปได้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างที่เขาบอกมีภาพสะท้อนลอดเข้าไปแต่ว่ามันกลับหัวนะฮะไปไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกัน นะฮะ โอเค โหผลักยังไง อย่างนี้นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราขอปิดก่อน เป็นไงภาพซะอ๋อเห็นจริงๆครับ เนี่ยนะครับแสงทะลุผ่านรูนี้มานะครับรูที่เราเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นเงาสะท้อน แบบนี้ขององค์พระธาตุลำปางหลวงนะครับ โหเป็นอะไรที่ Amazing นะครับ โห นะฮะ เออ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแต่ก็ ดู Amazing ดีแต่ว่าค่อนข้างจะลำบากหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เขาปิดปรับปรุงนะฮะ ผมก็พยายาม ดูแล้วนะว่ามันมีกระจกมีอะไรบ้างจริงๆแล้วไม่มีนะเห็นไหมฮะรูรูนี้เลยนะครับเนี่ย รูเนี้ยเนี่ย ไอ้รูตรงเนี้ยครับ ที่ มันมีแสงเข้าไปนะฮะก็ แปลกดีนะครับแปลกดีเหมือนกันก็เป็นปรากฏการณ์ที่หาคำตอบไม่ได้นะฮะ หลังจากที่สักการะองค์พระธาตุลำปางหลวงไปแล้วนะครับเราก็มาให้อาหารน้องม้าอ่าน้องม้าใช่น้องม้ากันนะครับก็มัดละสิบบาทนะครับก็นี่มาแล้วก็นะให้น้องม้า ทานหญ้าบ้างอะไรบ้างเพราะว่าน้องบางทีอาจจะเหนื่อยนะเพราะว่าพาพวกเราเที่ยวตะเวนรอบเลยนะครับเดี๋ยวให้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวไปตัวข้างหลังบ้างนะฮะเดี๋ยวจะได้กินแค่ตัวหน้าอย่างเดียว นะอ้าวตัวข้างหลังด้วยนี่ ถ้าให้อาหารมาแล้วนะครับเราก็สามารถถ่ายรูปกับน้องม้าได้ด้วยนะครับมัดละสิบบาทเองนะฮะก็หนึ่งร้อยก็ได้ตั้งสิบมัดนะใช่ไหม นะแล้วเราก็ขึ้นไปนั่งถ่ายรูปบนรถม้ากันนะครับก็เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะ โอเคนะครับจบไปสำหรับจุดแวะแรกนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันต่อเดี๋ยวสาดยาวกันไปเลยที่เชียงรายนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ อย่างอย่างที่เห็นนะฮะสภาพแดดของเดือนมกรานี่หน้าหนาวนะฮะแต่ว่าร้อนเหลือเกินนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองตอนนี้แล้วกันนะครับจากระยะทางหกร้อยแปดสิบโลจากกรุงเทพนะครับแล้วก็ทำอัตราสิ้นเปลืองอยู่ได้ที่ สิบหกจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ต้องบอกว่าระยะทางจากตากขึ้นมาที่ลำปางเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทางค่อยๆไต่ระดับขึ้นเนินมาเรื่อยแล้วก็เราค่อนข้างจะใช้ความเร็วพอสมควรอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสาม ดังนั้นอัตราสิ้นเปลืองก็เลยกินขึ้นไปอีกนิดนะครับบวกกับผู้โดยสารสี่คนนะครับสัมภาระเต็มคันรถนะครับก็เดี๋ยวมามาดูกันต่อนะครับเพราะว่าทริปของเรายังไม่จบนะฮะทริปของเรายังไปกันต่ออีกทั้งขากลับอีกด้วยนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับโอเคไม่เสียเวลาเดี๋ยวขอเดินทางต่อครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงเชียงรายแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ที่ตัวเมืองเชียงรายนะตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่จันทร์นะครับจังหวัดเชียงรายนะครับก็และที่นี่คือบรรยากาศที่พักของเราในวันนี้นะฮะชื่ออะไรนะ The Green Season Resort เชียงรายนะครับที่พักโหราคาดีแล้วก็ห้องเขาใหญ่มากนะฮะแนะนำแนะนำและที่สำคัญคือเรามีน้องแมวมาด้วยก็เลยต้องหาที่พักที่แมวเข้าได้ซึ่งที่นี่น้องแมวเข้าพักได้ด้วยนะครับโอเคนะก่อนไปดูที่พักเดี๋ยวมาดูในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองของเราสักหน่อยดีกว่าไหนๆก็เดินทางมาถึงนี่ละนะฮะ อ่าก็สาดยาวกันมาเลยนะฮะมาตั้งแต่ อ่า อะไรอะที่ออกมาลืมลำปางใช่เราออกกันมาจากลำปางนะฮะโอเคมาดูอ่าเอาปิดประตูก็ได้นะครับ อ่า เอาเลื่อนไปก่อน อัตราสิ้นเปลืองนะครับทำได้อยู่ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับกับระยะทาง เก้าร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็เป็นระยะทางรวมจาก กรุงเทพนะครับซึ่งเราออกเดินทางกันมาเมื่อวานนะครับแล้วก็มานอนพักที่บ้านที่กำแพงนะครับแล้วก็เดินทางออกมาต่อนะครับก็ต้องบอกว่าอัปเดตสักหน่อย อัตราสิ้นเปลืองตรงนี้ที่เราได้ตีตื้นขึ้นมาเพราะว่ามันอาจจะมีบางช่วงขับช้าเพราะว่าพอเข้าเขตตัวเมืองเชียงรายรถวิ่งได้ไม่ค่อยได้คือวิ่งได้ช้านะครับแต่ว่าก่อนที่ถึงตัวเมืองเชียงรายค่อนข้างจะเหยียบพอสมควรนะครับยืนพื้นก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามนะครับบวกกับมีผู้โดยสารเพิ่มเติมอีกสองท่านนะครับรวมแล้วก็เป็นสี่ท่านนะครับแล้วก็สัมภาระเต็มคันรถเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยที่ต้องบอกว่าความเร็วยืนพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบโดยประมาณนะครับอาจจะมีต่ำกว่านั้นบ้างนะครับ โอเคไหนๆก็มาละไปดูห้องพักของเราดีกว่านะฮะว่าห้องพักของเราเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวให้ดูสองห้องเลยโอเคเนาะ อ่านี่นะฮะ มาแล้วมีน้องแมวด้วยเฮ้ดูห้องพักของเราวันนี้กว้างขวางมากนะครับแนะนำเลยนะฮะนี่ โอ้โหนี่มีวิวทุ่งนาภูเขาดวงอาทิตย์กำลังจะตกเลยนะฮะอันนั้นน่าจะเป็นต้นอายาสูบอันนี้กำลังปลูกข้าวกันนะครับ <coughs> นี่มีโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะครับอันนี้เป็นเตียง single bed นะครับมีตู้เย็นนะครับเฮ้ยปีนอะไรตรงนั้นเนี่ย นี่ห้องน้ำเขาก็ใหญ่อลังการนะ นะฮะ อ่า ราคาราคาเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งพันบาทบวกน้องแมวค่าทำความสะอาดอีกสองร้อยค่ะ
อ่าถ้าคุณไม่มีน้องแมวเอาไปเลย หนึ่งพัน บาทพอนะครับ
เช้า
แต่ถ้าคุณมีน้องแมวคุณต้องจ่ายเพิ่มอีกสองร้อยนะครับก็ ราคานี้รวมอาหารเช้าด้วยนะครับอันนี้เป็นห้องอ่า เป็นห้องเตียงเดี่ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเตียงคู่นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูห้องเตียงคู่กัน นะฮะ อันนี้ประตูเข้าจากด้านข้างนะ มากันแบบเร็วๆเลยเพราะว่าเพิ่งมาถึงนะครับนี่อันนี้ห้องหนึ่ง ประตูเข้าจะเข้าจากด้านหน้าอันนั้นเข้าจากด้านข้างนะครับอันนี้เข้าด้านหน้าโหนอก นอกเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองมาหน่อยแล้วกันมาเชียงรายแล้วอ่ะเออเราก็มาแชร์หน่อยนะฮะอ่ะไม่ต้องมาดูผมดูห้องพักดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟหน่อยนี่ อ่า อันนี้อ้าวไฟไฟกำลังจะติดนะครับเอาเป็นว่าอันเนี้ยเป็นห้องเตียงคู่นะครับก็นี่นะครับ วิวเดียวกัน แหม นี่วิวเดียวกันเลยนะครับก็มีตู้เย็นมีโต๊ะเครื่องแป้งให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนห้องน้ำก็นะครับใหญ่กว้างขวางนะครับ โอ้โห นี่ดูโอเคเลยนะครับก็ของดีแนะนำบอกต่อนะมาแล้วก็เจอห้องพักดีๆก็ก็แชร์แชร์กันนะครับเพราะว่าเผื่อเป็นข้อมูลดีๆนะครับเฮ้ยเห็นเขาว่ามีดาดฟ้าด้วยนะฮะไม่เป็นไรเรื่องดาดฟ้าเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศรอบๆที่พักไปให้ดูนะครับก็บรรยากาศดีมากนะฮะ คุณลุงคุณป้าที่เป็นคนดูแลที่นี่ก็กันเองมากนะครับกันเองเป็นอย่างมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็จะปิดคลิปกันที่ตรงนี้นะครับสำหรับที่พักนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะเราอาจจะออกไปตะลุยเที่ยว ยังไม่บอกว่าที่ไหนเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตอัตราสิ้นเปลืองขากลับไปด้วยนะครับแต่ว่าผมก็จะ set trip B นะครับให้เป็น zero เอาเป็นว่าแบบขามาไว้เท่านี้นะครับขากลับเซตใหม่แต่ว่าเรายังคง trip A ไว้เพื่อจะดูว่าเมื่อเรากลับไปถึงกรุงเทพแล้วเนี่ยเราจะได้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าค่อนข้างจะแตกต่างกับขามานะครับเพราะว่าเนี่ย ขามาเนี่ยระยะทางมัน มันไม่ใช่สิระยะทางจากตากขึ้นมาลำปางมาพะเยาเนี่ยมันเหมือนเป็นการไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ว่าขากลับเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการขับรถลงเนินนะครับผมเชื่อว่าน่าจะทำออกมาได้ดีกว่านี้นะครับยังไงก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับในในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองนะครับกรุงเทพเชียงรายแล้วก็ขับเที่ยวอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ขับกลับไปที่กรุงเทพนะครับมาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ โอเคครับแล้วมาเจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ Morning จากเชียงรายนะครับก็เช้าวันใหม่นะฮะเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับก็เพิ่งออกมาจากที่พักเมื่อเช้านี้นะครับก็เป็นที่พักที่อยากจะแนะนำเหมือนกันฮะราคา หนึ่งพัน นะครับราคาไม่แพงแล้วก็พร้อมกับอาหารเช้ามีไข่มีขนมปังให้ด้วยนะครับแนะนำเลยบริการเหมือนมาเที่ยวบ้านญาตินะครับโอ้โหคุณป้านิสัยดีมากนะครับต้อนรับขับสู้ดีมากเลยโอเคมาว่างเรื่องของเรากันต่อนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไร่ชาฉุยฟงนะครับสำหรับ จุดแรกของเราขากลับนะครับเพราะว่าวันนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกทมนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกทมหรอกไปจอดนอนที่กำแพงก่อนสักหนึ่งคืนนะครับแล้วก็ค่อยไปกันต่อวันรุ่งขึ้นนะครับ สถานีแรกอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีจุดจอดที่สอง สาม สี่ตามมาอีกแน่นอนนะครับคาดว่าน่าจะถึงกำแพงเพชรดึกแน่นอนวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าขาขึ้นไร่ชาฉุยฟงแล้วก็ขับลงกับ ลงไปที่กทมจะเป็นไงนะฮะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันที่ไร่ชาฉุยฟงครับ อ่าครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไร่ชาฉุยฟงนะครับก็ที่เห็นอยู่เบื้องหลังผมเลยนี่นี่นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะเก้าโมงสิบโมงที่ไร่ชาฉุยฟงนะครับช่วงนี้ก็อากาศกำลังเย็นดีอยู่นะครับอ่าตรงนี้นะครับเป็นทางที่เรานู่นๆทางที่เรามาจากตรงด้านหน้าไร่ชานะครับข้ามเนินนี้มาแล้วก็นี่ข้ามมายังจุดนี้ซึ่งตอนแรกขับเข้ามาตอนแรกนะนึกว่าตรงนั้นเป็นจุดไร่ชาที่แบบเออจุดไฮไลท์อะไรแต่ที่ไหนได้ต้องขับเข้ามาข้างในซึ่งจุดไฮไลท์อยู่ข้างในนี้นะครับพื้นที่เขากว้างขวางมากนะครับแล้วก็โซนด้านหลังของผมนี่นะครับก็เป็นโซนเอาไว้นั่งทานอาหารของหวานหรือว่าเครื่องดื่มที่เราเพิ่งสั่งไปเพราะว่าเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็เพิ่งไปสั่งอาหารมานะครับก็ไม่ใช่อาหารนะเครื่องดื่มก็เป็นผลิตภัณฑ์ชาของที่นี่นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ที่นี่เขาก็มีพวกร้านขายอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ของฝากด้วยนะครับบรรยากาศดีมากนะครับยิ่งมาช่วงหน้าหนาวเนี่ยฟินเลยนะครับเป็นจุดไฮไลท์หนึ่งที่มาเชียงรายแล้วต้องแวะมานะครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะออกเดินทางจากที่นี่กันไปยังสถานี ต่อไปนะครับมาดูกันว่าที่ไหนนะครับ เครื่องดื่มที่ไปสั่งมาเมื่อกี้ได้แล้วนะฮะอันนี้อะไรนะชาเขียวน้ำผึ้ง ใช่ป่ะ ชาเขียวน้ำผึ้งนะฮะส่วนนี้ก็เป็นมัทฉะนะครับชาเขียวนะครับแต่ว่าผมลองแบบแฟปเป้ดูนี่ชาเขียวปั่นนะครับเป็นมัทฉะปั่นนะฮะก็เป็น signature แนะนำของที่นี่ลองเลยแล้วกัน เออมันมีความหอมของชาจริงๆอ่ะ อันนี้ของคนถ่ายเนาะ ใช่ไหมเดี๋ยวลองนะ อ่าดีครับดี อ่าแนะนำก็วันนี้เราจะไม่ทานอาหารที่นี่นะครับเพราะว่าเราทานอาหารกันมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวหาถ่ายรูปสวยๆที่นี่แล้วก็เดี๋ยวออกไป station ถัดไปนะครับก็เดี๋ยวพาชมไร่ชาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ ถัดไปนะน่าจะแต่ยังไงอาขาฟาร์มวิวต้องไปแน่แต่ว่าก่อนถึงอาขาฟาร์มวิวเราจะแวะไหนเดี๋ยวมาดูกัน ครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกจากไร่ชาฉุยฟงแล้วนะครับก็จะมุ่งหน้าไปที่ถัดไปก็น่าจะเป็นสิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับแต่อาจจะมีแวะถ่ายรูปสักเล็กน้อยกับเจ้าแม่กวนอิมองค์ที่ใหญ่แล้วก็ที่สวยที่สุดนะครับก็ไหนๆก็มาแล้วอ่ะเออแวะไปถ่ายรูปสักหน่อยนะฮะ น่าจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามา set up ทริปของเราก่อนดีกว่านะครับหลังจากที่เราขับมาได้ขามานะครับอยู่ที่ระยะทางรวมอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเดี๋ยวเราจะเซตเป็นทริป B แล้วเราจะ reset trip B นะครับ นี่ reset trip B ให้เป็นศูนย์นะครับอันนี้คือทริป B จะเป็นทางขาระยะทางแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองขากลับนะครับแต่ว่าทริป A ก็ยังคงอยู่เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่กรุงเทพนะครับว่าโดยรวมแล้วทริปทริป A ที่เป็นขาไปขากลับแล้วก็ทริป B นะครับที่เป็นขากลับอย่างเดียวจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปจอดถ่ายรูปนะฮะที่วัดห้วยปลากั้งนะครับแล้วก็ไปกันต่อที่สิงห์ปาร์คนะครับแล้วก็ไปต่อที่วัดร่องขุนนะครับแล้วก็อาขาฟาร์มวิวเอาให้ชุ่มฉ่ำกันไปเลยนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดห้วยปลากั้งแล้วนะครับสัญลักษณ์เด่นๆเลยก็นี่นะฮะองค์เจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ด้านหลังผมเลยนะครับก็เดินทางสะดวกนะครับอยู่เส้นเลี่ยงเมืองนะครับเราตัดออกมาเส้นเลี่ยงเมืองนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงตัววัดเลยนะครับนอกจากองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ ที่เราจะเห็นเด่นตรงนี้แล้วตรง ใกล้ๆกันนะครับก็จะมี โบสถ์นะครับสีขาวซึ่งสวยไม่แพ้กันกับ วัดร่องขุนเลยนะแต่ว่ามีอยู่หลังเดียวนะครับนี่เลยก็จะอยู่ใกล้ๆกับองค์พระเจ้าแม่กวนอิมตรงนี้เลยนะครับ เราก็แวะมาถ่ายรูปกันสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อนะฮะจุดต่อไปก็คือเดี๋ยวแวะไปที่สิงห์ปาร์คสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็แวะไปชมวัดร่องขุนนะครับแล้วก็ขึ้นไปคาเฟ่ไปดูน้องแกะนะครับอาข่าฟาร์มวิวนะฮะ ทริปเราก็จะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกันนะครับก็แวะมาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยแล้วกันนะครับเอาเจ้าแม่เอาองค์เจ้าแม่กวนอิมไปชมก่อนนะครับบรรยากาศดีๆ ที่นี่เชียงรายครับ อ่าครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับก็ที่เห็นเด่นเลยข้างหลังผมนี่นะครับก็คือเจ้าสิงห์ สีทองนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะครับก็เมื่อสักครู่นะฮะเราก็ขับรถเข้าไปข้างในมาแล้วนะครับก็ไปดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างข้างในก็ตามวิดีโอที่เห็นนี่เลยนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเคยมาที่นี่แล้วนะครับก็แค่ไปขับวนดูบรรยากาศว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแล้วก็ขับรถออกมาตรงนี้นะฮะมาถ่ายรูปเช็คอินนะครับสำหรับใครไม่สะดวกเข้าไปข้างในนี่ก็จอดด้านข้างอย่างนี้ก็ได้นะจอดด้านข้างนะครับแล้วก็ แวะถ่ายรูปเช็คอินกับสิงห์ตรงนี้ก็ได้นะครับว่าเรามาถึงแล้วนะครับก็เสร็จจากตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อนะไปที่วัดร่องขุนแต่อาจจะไปหาอะไรทานก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับจากนั้นก็ทานอะไรเสร็จแล้วก็ไปวัดร่องขุนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจุดถัดไปนะครับ โอเคไปลุยกันต่อดีกว่าครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงวัดร่องขุนแล้วนะครับนี่ด้านหลังผมเลยนะครับไฮไลท์ของวัดร่องขุนนะครับก็คืออุโบสถสีขาวตรงนี้นะครับความจริงเราก็มาแวะกันหลายรอบแล้วนะที่นี่มาหลายครั้งเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยมาแวะแล้วล่ะนะแต่ไหนๆมาแล้วเนาะก็แวะเข้ามาดูการเปลี่ยนแปลงสักหน่อยว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับจะเจออาจารย์เฉลิมชัยไหมเนี่ย ความสวยงามก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ถ้าจะเห็น มีความเปลี่ยนแปลงนะครับอัปเดตจากครั้งล่าสุดที่ผมมานะครับก็จะเป็นวัดสีทองที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับก็สวยมากเลยนะครับเป็นสีทองนะครับซึ่งจะแตกต่างจาก โซนวัดหลักที่เป็นสีขาวนะครับก็จะมีสะพานเชื่อมเป็นสีทองเช่นกันนะครับก็จะอยู่ด้านหลังของวัดเลยนะครับ ว้าวสวยงาม นะฮะก็เชื่อว่าใครหลายๆคนที่มาเชียงรายนะครับก็ตรงนี้อาจจะเป็นจุดแวะแรกนะครับของทุกๆคนหรือว่าหลายๆคนนะครับที่จะมาแวะนะครับเพราะว่าเปรียบเสมือนเป็นประตูเข้าเมืองเชียงรายเลยนะครับวัดร่องขุน มาถึงปุ๊บซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาก็เจอเลยนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่มาเชียงรายหรือว่าหลายๆคนก็เคยแวะมาเที่ยวที่นี่แล้วล่ะนะครับเรามาว่ากันที่สถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คืออาข่าฟาร์มวิวนะครับก็จะออกจากจุดนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับขึ้นไปที่แถวแถวดอยช้างนะครับก็มาดูกันว่านะฮะเส้นทางที่จะขึ้นไปที่อาข่าฟาร์มวิวเป็นยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเราจะใช้อัตราสิ้นเปลืองที่เท่าไหร่โอเคนะฮะตามมาครับ เอาละฮะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอาข่าฟาร์มวิวแล้วนะครับนี่คือด้านหน้านะครับอ่าเราก็จอดรถด้านนี้เลยนะครับก็อยากจะบอกว่าระยะทางที่ขึ้นมาเนี่ยก็มีบางจุดที่ค่อนข้างจะชันพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับมากแต่ก็ชันแหละนะครับขาขึ้นไม่มีปัญหานะครับขึ้นได้สบายนะครับกำลังรถเหลือเฟือบอกเลยครับเหลือเฟือตบเกียร์ดีวิ่งยาวๆไม่มีปัญหานะครับ สำหรับผมก็ผู้โดยสารสี่คนนะครับกับสัมภาระเต็มคันรถก็ ขึ้นได้สบายๆไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับก็สำหรับอาข่าฟาร์มวิวนะครับเขาก็จะมีนี่ฮะค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะทางเข้าก็อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาเข้าไปด้านในพร้อมๆกันนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับบอกเขาก่อนผมซื้อตั๋วไปแล้วฮะ อ่าสำหรับใครที่มีตั๋วแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ นี่ ด้านในเขาก็จะตกแต่งสไตล์ อาข่าแล้วกันเนาะเพราะว่าอาข่าฟาร์มวิวนี่ดูบรรยากาศตรงนี้ครับผมเข้ามาแล้วเป็นยังไงนี่ น้องแกะเยอะแยะมากมายกับวิวสวยๆด้านนี้นะครับ ก็จะมีโซน ร้านขายของด้วยนะฮะก็คือน้องแกะนะครับ เป็นงาน handmade นะฮะ นี่มีน้องแกะขายด้วยจำหน่ายด้วยนะครับ น่ารักเป็นงาน handmade นะฮะตัวละสามร้อยตามป้ายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปที่โซนคาเฟ่ตรงนู้นกันนะครับก็มาดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในของอาข่าฟาร์มวิวนะครับก็บรรยากาศด้านหลังนี่นะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของอาข่าคาเฟ่นะครับก็มีเครื่องดื่มมีอาหารให้เราซื้อนั่งทานกันนะครับแล้วก็มีอาหารให้น้องแกะนะครับสามารถซื้อแล้วก็ไปเลี้ยงน้องแกะได้นะครับแต่ที่เห็นสะดุดตาอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับผมนี่ น้องหมาสามตัวสีดำนะครับเขาเป็น หมาต้อนแกะนะครับซึ่งทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับถ้าแกะตัวไหนออกนอกลู่นอกทางเขาก็จะไปต้อนนะครับกลับเข้ามายังฝูงนะครับก็น่ารักดีนะครับเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับที่นี่ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับก็แดดเริ่มแดดร่มลมตกแล้วบรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีถ้าใครจะมาที่นี่ก็แนะนำนะครับให้มาช่วงเช้าๆดีกว่าหรือไม่ก็ เป็นช่วงเย็นๆนะครับที่ดวงอาทิตย์กำลังจะตกเพราะว่าอากาศจะไม่ร้อนครับแดดเมืองไทยแรงมากไม่ว่าหน้าหนาวหน้าร้อนแรงทุกตอนนะครับ สำหรับผมแล้วที่นี่ก็เป็นที่แนะนำถ้าให้ ทุกที่ที่ผมแวะในทริปนี้นะครับผมยกที่นี่ให้เป็นที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับก็แนะนำให้มานะครับเพราะว่าเรื่องราวระหว่างทางนะครับวิวความสวยงามระหว่างสองข้างทางที่กว่าจะเดินทางมาถึงเนี่ยผมว่ามันก็สวยในระดับหนึ่งเลยนะครับมาแล้วก็อย่าพลาดนะครับอาข่าฟาร์มวิวนะครับขึ้นมาดูวิวสวยๆอย่างนี้หรือว่าจะขับต่อไปอีกประมาณสิบกิโลเมตรก็ถึงดอยช้างนะครับจะไปแวะซื้อกาแฟกลับไปเป็นของฝากก็ได้นะครับ สำหรับผมทริปนี้นะครับก็จบที่ตรงนี้นะครับจากนี้ก็คงเป็นเรื่องราวของการเดินทางกลับกทมนะครับก็มาดูกันว่าสรุปแล้วทริปนี้เนี่ยเราจะได้อัตราสิ้นเปลืองกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกัน ตอนที่เราเดินทางกลับแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นะว่าการใช้ paddle shift เนี่ยนะฮะตัวด้านซ้ายจะเป็นตัวลบตัวขวาจะเป็นตัวบวกมันใช้ยังไงนะครับสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ขับรถขึ้นเขาไอตัว Honda crv นะฮะก็มาดูวิธีการใช้แล้วกันอย่างตอนนี้กำลังจะลงเนินนะครับให้ตบตัวนี้นะครับตัวซ้ายนะฮะดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นหนึ่งครั้งมันก็จะหน่วงตามลำดับโดยที่มันจะมีเกบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเสมือนรถ รุ่นก่อนๆน่ะมันก็จะเป็นการตบมายังแบบ สอง แอล สาม แอล อะไรประมาณนี้ฮะแต่ตัวนี้มันมันจะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยเบรกนะครับ มันก็เป็นการ safety วิธีหนึ่งโดยที่เราจะไม่ต้องใช้เบรกมากจนเกินไปนะครับแล้วก็เป็นการชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ช่วยได้เยอะเลยเนี่ยเพราะว่านี่แบตเตอรี่นี่เต็มเลยผมนี่อยากได้แบตสำรองอีกก้อนมาสำรองไว้เลยนะครับตอนนี้แบตเต็มเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะ ให้การหน่วงมันค่อยๆลดการหน่วงมากขึ้นแล้วก็ตบฝั่งขวานะครับนี่มันก็กลับมาโล่งตามปกติแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำให้ตบเกียร์มาที่ตัว B นะครับเพราะถ้าเราไม่ตบเกียร์มาที่ตัว B เนี่ยเกียร์มันอยู่ที่ตัว D ถ้าเราใช้ที่ตัว D ปุ๊บสมมุติเราตบหน่วงแบบเต็มที่เลยแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราเหยียบคันเร่งไอตัวหน่วงที่เรา set up ไว้มันก็จะหายไปดังนั้นก็แนะนำให้ดึงมาที่ B ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใช้ paddle shift อันนี้ในในขณะที่คุณขับลงเขานะครับแล้วก็ แค่นั้นครับผมง่ายมากนะฮะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเดินทาง ขึ้นลงภูเขานะครับ โอเคเนาะเดินทางกันต่อ <laughs> มืดแน่นอนวันนี้ ครับทุกคนก็ตัดภาพกลับมาที่กทมแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานนะฮะเราเดินทางจากเชียงรายนะครับแล้วก็มาพักที่กำแพงหนึ่งคืนนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้เลยเพิ่งกลับมาถึงกทมนะครับก็มาดูในส่วนของรายละเอียดดีกว่านะครับเมื่อวานเนี่ยเราเดินทางออกจากเชียงรายประมาณหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ถึงเที่ยงคืนก็จริงแต่ว่าช่วงประมาณกี่โมงไม่รู้จำไม่ได้นะฮะเอาเป็นว่าจอดพักที่ลำปางนะครับเราทำอัตราเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะครับได้ สิบเจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรอันนั้นที่ผมจำได้เลยนะฮะ ต้องบอกว่าความเร็วระหว่างเชียงรายมาลำปางเนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่งคือมันมืดละนะครับมันมืดสองเราไม่คุ้นทางนะครับเพราะว่าช่วงจากลำปางมางาวเนี่ย อพอมันมืดแล้วเนี่ยเขาไม่เปิดไฟถนนนะครับและเราซึ่งไม่ค่อยชินกับถนนนะครับเวลาเราอยู่บนเขาเวลาโค้งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้มันลึกแค่ไหนความโค้ง ความลึกของโค้งนะฮะเราไม่รู้เหมือนกันมันลึกแค่ไหนทำให้ เราไม่สามารถทำความเร็วในช่วงนั้นได้ มากนะครับก็เลยกลายเป็นว่าความเร็วเฉลี่ยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อาจจะอยู่แบบประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ อาจจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบบ้างในช่วงของทางตรงนะครับแต่ว่าในช่วงของเวลาขึ้นเขาหรือทางโค้งเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะมืดจริงๆวงเล็บนะฮะว่าจากเชียงรายถึงงาวนะครับอำเภองาวนะครับพอหลุดอำเภองาวมาเข้าลำปางเนี่ยก็ทำความเร็วได้ตามปกตินะครับก็สำหรับใครผ่านช่วงนั้นในยามกลางคืนนะฮะในช่วงเวลากลางคืนก็ระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับอย่าขับซิ่งกันมากนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นทางนะครับอพอออกจากลำปางนะครับเดินทางมากำแพงเนี่ยเส้นนี้ผมค่อนข้างจะคุ้นคุ้นชินกับทางเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าผมขับขึ้นเชียงใหม่ประจำนะครับช่วงนั้นก็ทำความเร็วได้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเรารีบไงเพราะว่ากลัวมันจะดึกเพราะว่าเราต้องขับรถกลับกทมอีกในวันถัดไปนะครับ ความเร็วยืนพื้นช่วงนั้นก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสาม ซะส่วนใหญ่นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเมื่อถึงบ้านที่กำแพงก็ตกลงมาอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเนี่ยเป็นการเดินทางจากเชียงรายกลับมาที่จังหวัดกำแพงเพชรโดยที่มีผู้โดยสาร สี่ คนบนรถนะครับพร้อมกับสัมภาระที่อยู่ท้ายรถเนี่ยเต็มเลยนะครับเราซื้อของฝากอีกไหนจะกระเป๋าอีกอะไรอีกนะครับทำออกมาได้ขนาดนี้ โดยส่วนตัวผม happy นะครับเพราะว่าความเร็วของเรามันค่อนข้างจะออยู่ใน rate ที่ว่าค่อนข้างจะกินน้ำมันนะครับบวกกับรถไซส์นี้ทำมาได้ขนาดนี้ผม happy นะครับ ดังนั้นก็พอเช้ามาเราเดินทางกลับกทมนะครับก็วันอาทิตย์เป็นอะไรที่รถโล่งมากเลยนะครับก็เปิด cruise control วิ่งได้ยาวๆยืนพื้นร้อยยี่นะครับเพราะว่าจะได้ไม่ตรงจะได้ไม่โดนกล้องจับความเร็วจับเนาะก็ เบ็ดเสร็จแล้วจากกำแพงกลับมาถึงตรงนี้นะครับรวมแล้วเฉลี่ยเลยดีกว่าจากเชียงรายนะครับสำหรับทริป B ที่เราเซตกันไว้นะครับเชียงรายกลับมาที่กรุงเทพนะครับก็อยู่ที่ สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรกับระยะทาง เก้าร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะครับก็ปรับ set trip ตั้งแต่ไร่ชาฉุยฟงนะครับ ในส่วนของรายละเอียดทริป A ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทริป A สักหน่อยนะครับทริป A เนี่ยเป็นการเดินทางจากกทมไปเชียงรายแล้วก็ขับเที่ยวแล้วก็กลับมาที่นี่อยู่ที่ สองพันสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับกับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ ถามว่าทำไมมันน้อยนะครับทำไมมันน้อยเราก็ต้องมาดูที่ความเร็วของเรานะครับต้องบอกว่าทริปเนี้ยเราค่อนข้างจะใช้ความเร็วสูงพอสมควรนะครับเพราะด้วย ระยะทางที่มันไกลแล้วก็ ข้อจำกัดของทริปที่มันสั้นนะครับดังนั้นเราเราก็เลยใช้ ใช้ความเร็วที่อยู่ค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับบวกกับผู้โดยสารสี่คนซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย เราจะเดินทางสองคนเป็นประจำกับน้องแมวหนึ่งตัวนะครับแต่ว่ารอบนี้มีผู้โดยสารเพิ่มอีกสองคนนะครับน้ำหนักก็โหลดเพิ่มขึ้นนะครับจำนวนกระเป๋าก็เพิ่มขึ้นทำออกมาได้ขนาดนี้กับความเร็วขนาดนี้โดยส่วนตัวผม happy ครับผมไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ถ้าจะให้ลบกับอัตราสิ้นเปลืองที่มันแบบ real time หรือว่าแบบจริงๆไปหักลบกันเนี่ยหักลบไป หนึ่งจุดห้า นะครับก็ถ้า สิบหกจุดสี่ ก็หักออกไปก็ได้ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรถ้าถ้าเปรียบเทียบกับการเติมกลับเข้าแบบเต็มถังนะครับก็จะอยู่ประมาณสักสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งผม happy ครับสบายๆนะครับ อันนี้ก็คือสรุปภาพรวมของทริปนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ยอีกไม่กี่วันเราจะเดินทางไปถ้ำนาคากันนะครับซึ่งทริปนี้เนี่ยจะเดินทางสองคนนะครับก็ต้องบอกว่าทริปนี้เราคงไม่ใช้ความเร็วออยู่ในระดับของทริปนี้นะครับก็อาจจะเฉลี่ยอาจจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพราะว่าเพื่อต้องการที่ดูความแตกต่างแล้วก็ได้มาแชร์กันเนาะว่าเป็นไงบ้างนะครับแล้วก็ในรายละเอียดของเรื่องการขับอะไรก็เดี๋ยวมาแชร์กันอีกทีนะครับพูดถึงเรื่องเรื่องรายละเอียดของการขับนะฮะก็แชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองนะ ในการขึ้นไปเชียงรายครั้งนี้ก็คือถือเป็นการใช้งานรถในการขึ้นเขาเป็นครั้งแรกแบบว่าเต็มระบบนะฮะเพราะว่าเรามีขึ้นเขาอยู่หลายดอยเลยนะครับก็ต้องบอกว่านั่งสี่คนสัมภาระเต็มคันรถเนี่ย พละกำลังนะครับเอาอยู่ครับผมไม่มีปัญหาในเรื่องของโหรถจะขึ้นไหวไหมอะไรไหมคือสบายๆนะครับเรื่องพละกำลังสบายมากนะครับช่วงขาลงสามารถใช้ไอตัว paddle shift ตัวนี้นะฮะกดหน่วงได้สบายนะครับกดหน่วงได้สบายก็สำหรับการขึ้นลงเขาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยช่วงล่างโอเคครับผม ช่วงล่างเดิมๆที่เขาให้มาเนี่ยกับความเร็วที่เราใช้งานเนี่ยคือเอาอยู่สบายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็อะไรอีกดีอะเรื่องยางนะยางก็ดันหลบก็สบายๆเอาอยู่นะครับหน้าผมเติมสามสิบห้าหลังผมเติมสามสิบสองก็ตามที่ แผงประตูที่เขาแปะแปะไว้เลยนะครับก็ตามที่เขาแปะไว้เลยก็ โดยรวมแล้วผมว่าใช้งานโอเคมากนะครับสำหรับ สำหรับใครแล้วกันที่มองหารถราคาแบบนี้อยู่เนาะก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับจากประสบการณ์ผู้ใช้งานจริงนะฮะก็ไม่รู้หรอกว่ารุ่นอื่นที่เป็นคู่แข่งกันไม่ว่าจะอ่ะไม่บอกยี่ห้อดีกว่านะคู่แข่งกันก็อาจจะทำได้ ได้ดีหรือดีกว่านี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมแชร์ข้อมูลในส่วนของมุมผู้ใช้ crv แล้วกันเนาะก็เลยมาแชร์กันนะครับก็อ่ะสรุปแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในวิดีโอถัดไปที่เราจะไปถ้ำนาคาแล้วกันนะครับถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวก็มาแชร์เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้ครับผม